น้องๆทหารตามรถคันนี้นะ นะถ้าพ้นไปแล้วตั้งผักซ้ายก็เข้าตั้งขวาก็เข้านะ น้องๆทหารตามรถคันนี้นะ นะถ้าพ้นไปแล้วตั้งผักซ้ายก็เข้าตั้งขวาก็เข้านะ แปดเมตรนะครับอันนี้กว้างสี่เมตรนะครับแล้วก็มีแล้วก็เราจะได้ทำพิธีเปิดนะครับสะพานหลังจากนั้นแล้วเวลาประมาณสักสิบโมงนะครับเราก็จะได้ร่วมทอดผ้าป่าด้วยกันนะครับก็อยากจะเรียนเชิญบรรดาท่านผู้เกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะครับที่อยู่ด้านซ้ายก็ดีสองล้านกว่าบาทนะครับเราก็ได้สร้างเรียบร้อยแล้วก็อยากจะเรียนเชิญบรรดาพ่อพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับได้ร่วมทำพิธีสมโภชกันในวันพรุ่งนี้และก็จะทำพิธีเปิดในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็อยากจะเรียนเชิญบรรดาท่านผู้เกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับที่ถึงแล้วที่อยากจะร่วมทำบุญก็ขอเรียนนี้ก็จะได้ ร่วมการเปิดสะพานครับซึ่งสะพานนี้ยาวถึงแปด แปดเมตรนะครับกว้างสี่เมตรนะครับ กว้างขนาดไหนยาวขนาดไหนก็เรียนเชิญได้ครับวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งเราจะได้มีทั้งท่านพลตรีพัชราชัยวุฒิแล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดของเรานะครับได้ให้เกียรติมาร่วมงานนะครับก็อยากจะเรียนเชิญบรรดาท่านเกียรติที่เคารพทุกท่านด้วยกันนะครับ ร่วมทำบุญด้วยกันในวันพรุ่งนี้เช้านะครับ ซึ่งเราจะได้มีทำพิธีบายศรีสู่ขวัญโดยนะครับ แล้วก็มี ก็ขอกราบขอบคุณบรรดาท่านผู้เกียรติที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับ ที่ได้เกียรติร่วมกับร่วมทำบุญกับสำนักแม่ชีไทยพัฒนาจิตเฉลิมพระเกียรติของเรานะครับ เพราะว่างานนี้นะครับแต่ละคนก็ได้ช่วยกันนะครับ เพราะว่าเป็นงานส่วนรวมนะครับขอเรียนเชิญนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณบรรดาพ่อแม่น้องที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับที่ได้ให้เกียรติร่วมทำบุญด้วยกันวันนี้ด้วยนะครับ ครับขอกราบขอบคุณบรรดาพ่อแม่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับมาที่กำลังมาจับจ่ายซื้ออาหารการกินอยู่นะครับนะได้มาร่วมทำบุญนะครับทางสำนักแม่ชีไทยพัฒนาจิตเฉลิมพระเกียรติก็ขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับหรือว่าท่านที่มาจากต่างจังหวัด ครับ ซึ่งทางสำนักงานแม่ชีนะครับนะครับเราได้ตั้งแต่วันที่ห้าธันวาแล้วนะครับเขาก็จะเปิดก็เชิญชวนวันที่ห้าเดือนมกรานะครับก็อยากจะให้โมทนาและก็ฝากความสุขความคือกับบรรดาท่านผู้เกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะครับที่ชอบทานอาหารเจนะครับก็ไปใช้บริการเราครับเพราะว่าเราได้ซื้อบริการทางดีนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณบรรดาท่านผู้เกียรติ เดือนมกราครับก็ขอเรียนเชิญบรรดาท่านผู้เกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ทำบุญนะครับทางนักบุญในขณะนี้ก็ขอกราบขอบคุณบรรดาท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกรูปเลยนะครับที่ได้เกียรติร่วมทำบุญในวันนี้นะครับ คนละบาทสองบาทคนละสิบสามบาทแล้วแต่อาจิตศรัทธาของท่านนะครับอันนี้ก็ขอกราบขอบคุณพี่น้องตำรวจทุกท่านทุกนายเลยนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมประกอบงานวันนี้นะครับ ก็อยากจะเรียนเชิญบรรดาท่านเกียรติที่เคารพที่มาจาก